ใช้น้อยใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ แปรรูปเป็นพลังงานแล้วถึงส่งกำจัดอย่างปลอดภัย
มันกำลังจะเต็มด้วยแหละใช่ไหมครับ
เป็นแนวทางในการจัดการขยะที่หลายคนคงจะรับรู้และรับทราบ
อ่าใครมีไอเดียบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าทำอย่างไรบ่อขยะจะไม่เต็มหรือถามก่อนนะครับ
ถึงแม้จะมีการจัดการตั้งแต่ต้นทางที่ดี ขยะส่วนสุดท้ายก็ยังคงต้องส่งไปกำจัดอย่างปลอดภัย
ก็มีหลายคนบอกว่า
ช่วงที่ผ่านมาผมได้รับเกียรติจากสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่
ครับผมเวลาหกห้าสี่สามสอง ดูออกฟ้องครับดูออกฟ้องไหม
ได้ดำเนินการส่งเสริมการพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการสถานที่กำจัดขยะมูลฝอยให้ถูกต้องเป็นไปตามหลักวิชาการ
ล้างรอบ
ซึ่งได้จัดอบรม สอง รุ่นให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดเชียงราย เชียงใหม่และลำพูน โดยรุ่นแรกจัดอบรมณองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายและรุ่นที่สองณ
เมื่อสองปีที่แล้วใครมาที่เชียงใหม่เค
ห้องประชุมเทศบาลตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ดับเบิลยูไหมฮะ เคยเจอผมไหมครับเคยเจอตอนนั้นเชียงใหม่กำลังจะจัดการขยะอันตรายใช่ไหมครับ
จุดประสงค์หลักๆของการจัดอบรมในวันนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้รับองค์ความรู้นะคะ ในเรื่องของการ ขอใช้พื้นที่ป่าในการจัดการบ่อขยะ หรือว่าดำเนินการเป็นสถานที่ จัดการขยะในพื้นที่นะคะ แล้วก็ การปรับปรุงบ่อขยะที่มีอยู่ ซึ่งซึ่งไม่ถูกต้องตามหลักวิชาการ แต่เป็นบ่อขนาดเล็กที่อยู่ในพื้นที่นะคะ สามารถดำเนินการได้ตามหลักวิชาการที่ถูกต้องที่เป็นที่ยอมรับได้นะคะ แต่อาจจะไม่ใช่บ่อขยะที่ต้องใช้งบประมาณสูง นะ
เข้าข่ายจะทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างที่ได้กราบเรียนครับ เราก็ไม่ไปขึ้นทั้งหนึ่งสองทั้งหนึ่งสองทำ อี ไอ เอง
เนื่องจากเราได้ไปประเมิน นะคะ ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการขยะนะคะ ที่อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการ ซึ่งดำเนินการมาแล้วสามปีพบว่าเทศบาลในพื้นที่โดยส่วนใหญ่นะคะ มีบ่อขยะเป็นของตนเอง หรือขุดบ่อให้กับชุมชนในพื้นที่ดำเนินการเอง ซึ่งจะดำเนินการในลักษณะที่ไม่ถูกต้อง โดยลักษณะที่ไม่ถูกต้องก็คือพื้นที่ที่ใช้เป็นบ่อขยะ อยู่ในพื้นที่ป่าหรือที่สาธารณประโยชน์ที่ยังไม่ได้รับการขออนุญาตใช้ประโยชน์พื้นที่นะคะ รวมทั้งบ่อขยะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะของการจัดการขยะแบบเทกอง แล้วก็เผาที่เขาเรียกว่า Open Dump และ Open Burn นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเรื่องของสารพิษที่ตกค้างในดินนะคะทำให้ดินเสื่อมสภาพ หรือว่าน้ำชะขยะที่ลงสู่น้ำใต้ดิน ซึ่งมีการปนเปื้อนของสารที่มาจากขยะที่ไม่ได้รับการการจัดการที่ถูกต้องนะคะ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการใช้น้ำการใช้ดิน ในชุมชนนั้นๆ ของเรื่องของการเผานะคะ ซึ่งขยะที่ไม่ที่ไม่ที่ไม่ได้รับการคัดแยกเนี่ย ถ้าเราเผาไปอ่ะก็จะเกิดการสะสมมลพิษโดยเฉพาะไดออกซินในชั้นชั้นบรรยากาศต่อไป
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่หนึ่งเชียงใหม่ ที่ได้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้เพื่อทุกอบทในพื้นที่ด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ไม่ได้มา สามารถดาวน์โหลดเอกสารได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นให้ณตอนนี้นะครับ
มันก็จะ
สำหรับท่านที่พลาดการอบรมในครั้งนี้ สามารถติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้ที่
ห้าสิบหกอย่างนี้
สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่หนึ่งเชียงใหม่
เดินมาที่สำนักงาน
ครับวันนี้เรามาอยู่